เออ ง่วงจังเลย เห็นนอนได้ไหมนอนดีกว่า หลับกันเลย หลับกันอย่างดีเลย หิวน้ำ นอนดีกว่า ปิดไฟมองไม่เห็น ไป เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรรู้มองไม่เห็น อยู่ไหนนี่นี่อะไร เออเฮ้ยเรื่องมันขึ้น อะไรอ่ะนะ ฮะ นี่อะไร อืม อ๋อขวดน้ำ อู้กินน้ำดีกว่ากึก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  เฮ้ย โอ้ย ยังไม่ทำน้ำมองไม่เห็นน่ะ เสียราคายี่สิบปี โอ้ ไปดีกว่า เจ็บโอ้ย มันคืออะไร เจ็บสิ อืมมันคืออะไรนะ ไม่รู้แหละใส่ทิ้ง จะไปกันนะ ไปนอนกันเลยอีกทีหนึ่ง มันจะปวดขี่นะ ไปแล้วเข้าไปเลย นี่อะไรโต๊ะโต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ โอ้ย อะไรเนี่ย เออปวดขี้ดีกว่านั่นดีกว่า ห้องน้ำ ว้าย สามารถตกซ้ำได้นะต้องทำแบบนี้ แตกมา กดชักโครกอยู่ไหนที่ชักโครกอยู่ข้างบนนั่น ว้าวชักโครกตกเลย ชักโครก ชักโครก โอเค แปลกๆอืม ไปดีกว่า ไปเลยเดินเดินไป เดินไป อุ้ย โต๊ะโต๊ะนี่ไอ้กระเด็นมาเนี่ย โต๊ะ เออโต๊ะ มาเลยโต๊ะ แหม ออกไปได้ เราจะนอนแล้ว ไปกันเลย โอ้ อะไรนี่ไง มันไม่เห็นเฮ้ยแตงโม แตงโม เฮ้ย แตงโม อุ้ยกระเด็นเลย อ้าว แตงโมหาย เหี่ยวก็หายไม่ใช้เลย กินข้าวโพดดีกว่า ถึงจะมีเสียงนั่นไงข้าวโพด ต้องกินเลย อืมกินข้าวโพดดีกว่า ยำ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  อืมกลับไปนอนดีกว่า ไปเลยลูกแก้วรีบกลับไปนอน รีบกลับไปนอน ว้าว ไม่เป็นไรเธอเห็นฉันก้อนนะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นอนกันดีกว่า นอนจะตายอยู่แล้ว อืมอืมอืมทำไมเนาะ อืมอืมอืม ว้าว อืม ไม่เป็นไร จะยังนอนอีกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม บ๊ายบาย ว้าว ว้าว
อย่าอย่าโวยวายนะยาไม่ชอบนะ
อืมอะไรเนี่ย เราไปดู เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ย มันเจ็บนะ เจ็บนะที อ้าว ร้อนร้อน ร้อนนี่ไง โอ้โอ้โอ้เหมือนนั่นไม่มีอะไรนะ กลับไปดีกว่าว้าว เออ หายไปไหนละ อืมอืมมาเกิดใหม่แป๊บนะ โอเคเกิดใหม่มาแล้วไปด้วยคน แล้วก็ได้นอนหลับ สบาย ตลอดกาล